สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์ตอนนี้อยู่ที่วัดเทพลีลานะครับ แล้วก็อยู่ที่ท่าเรือวัดเทพลีลาด้วยนะครับ
โอ้ อันนี้คลองอะไรครับ
คลองแสนแสบครับ
คลองแสนแสบ เอาวันนี้ก็มีเรือด้วยเหรอครับ
มีครับ
วันที่31ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นึกว่าจะไม่มีเรือครับ
สองลำตรงนู้นนะครับกำลังตามกันมา
ในป้ายเขียนบอกว่าอะไรครับ
ตารางเดินเรือ
วันอังคารอะไรครับนะครับ
วันอังคารที่ 31 แล้วก็วันพุธที่ 1 เรือเที่ยวแรกออกจากวัดศรีบุญเรืองประตูน้ำนะครับ6 โมง แล้วก็ เรือเที่ยวสุดท้ายออกจากวัดศรีบุญเรืองไปประตูน้ำ6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็เรือเที่ยวสุดท้ายออกจากประตูน้ำไปวัดศรีบุญเรือง6:45นะครับ เรือเที่ยวสุดท้ายออกจากผ่านฟ้าไปวัดศรีบุญเรือง1 ทุ่มครับ
โอ้
เอ้ารู้สึกว่ามีเรือ ลำหนึ่งมาฝั่ง
เรือมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มาก่อนนะครับ นี่ครับ ดูว่าจะเป็นเรือ
ได้ยินเสียงครับแต่เรือไม่มีนะครับ
เรือมาแล้วครับ เรือเบอร์อะไรนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะมี3 ลำนะครับ แล้วตอนนี้อีกลำหนึ่งมาพร้อมกันด้วยครับ ใครจะจอดก่อนใครจะชนะนะครับ รู้สึกว่าเรือลำนี้จะชะลอให้เรือลำนั้นมานะครับ นี่ครับชะลอ
เบอร์อะไรครับ
เรือเบอร์39และตอนนี้ เรือเบอร์
เอา
11มาก่อนนะครับ
ลำนี้มาก่อนนะครับจอดก่อนครับ
ครับมาแล้วครับ
เรือเบอร์11นะครับท่านผู้ชมครับ เรือจอดได้ทีละลำนะครับ
ไปแล้วครับ เรือเบอร์11นะครับ
จอดต่อกันเลยครับ
39จอดเทียบท่า
39นะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย เรือเบอร์39มาแล้วครับ
เอาอีกลำนะครับท่านผู้ชมครับ
เบอร์66ไม่จอดนะครับ นี่ครับ เรือเบอร์66ไปแล้วครับ
66ไม่มีผู้โดยสารครับไปแล้วนะครับ66ครับ โอ้
แล้วก็เรือเบอร์39ออกมาแล้วนะครับ
39นะครับ ไม่เคยเห็นนะครับปกติเรือ จะสวนกันแค่2ลำนะครับแต่วันนี้แค่3ลำนะครับ3ลำนะครับ
น้ำขึ้นมาถึงท่าเรือเลย
โอ้ เมื่อกี้เกสที่จำเบอร์เรือได้ไหมครับว่ามี3ลำอะไรไหมครับ3ลำ
มี39ครับแล้วก็มี11แล้วก็มี66นะครับ
39
39มาพร้อมกันกับ 11 นะครับ แต่ 11 มาถึงก่อนก็เลย 39 ก็เลยหยุดรอนะครับ
ครับ
แล้วก็ 11 ออกไป 39 มาจอดก็ 66 ผ่านไปเลยนะครับ ไม่จอด
สามลำสามเบอร์เต็มที่เลยนะครับ
ครับ
ท่าเรือวัดเทพลีลาอ16ครับ คุณอยู่ไหนตอนนี้ครับ
ตอนนี้อยู่ท่าเรือวัดเทพลีลานะครับ
คุณอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าวิ่งไปทางโน้นก็เป็นเข้าเมืองนะครับ ท่าเรือประตูน้ำแต่ถ้าไปทางนี้ก็ออกนอกเมืองครับ ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองครับถนนครับ คลองแสนแสบนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ เกตตี้โบราณผู้ชมนี่เลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ